สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ เอาคลิปนี้กามาพบมาเจอกับเซียนส่องอีกคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ คุณพ่อคุณแม่ มาพบมาพ้อกันนะคะ ทางช่อง YouTube บุญนำโชคอีกเหมือนเดิมค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเซียนส่องมีแนวทางดีๆเด็ดๆนะคะ เลขรัฐบาลไทยงวดวันที่ 1 มีนาคม 2568 มาฝากค่ะ เป็นแนวทางของเซียนวาริชภูมิค่ะ คุณพ่อคุณแม่ หลังจากงวดที่ผ่านมานะคะ เข้าไปที่ล่าง 0550 เต็มๆนะคะ มือนี้นะคะพร้อมแล้วนะคะ ฟันธงให้เลยโค้งสุดท้ายนะคะโตเลขในงวดนี้ โตเน้นโตใดบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะเซียนวาริชภูมิมัดร่วมมาให้แล้วคุณพ่อคุณแม่คะจังใดก่อนที่เฮาสิเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขเนาะไผเข้ามาแล้วนะคะเซียนส่องกับฝากทุกท่านทุกคนค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ฝากซ้อยกันกดไลค์นะคะ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันก่อนเนาะให้กำลังใจกันแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่กดติดตามไม่กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ แนวทางเด็ดๆค่ะ ที่ทางช่องได้นำมาฝากในทุกๆวันค่ะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมือนี้นะคะ มาเจอกันเดึกๆดื่นๆแน่เนาะแต่ว่าถ้าบ่ทายมือนี้ถ้าบ่ลงมือนี้นะคะ คือสิบ่ทันเวลาแล้วล่ะเพราะว่ามืออื่นนะคะ เลขจะออกแล้ว วันนี้เป็นวันที่ 28 กุมภาพันธ์แล้วนะคะ กุมภาพันธ์ปี 68 นะคะ มีแค่ 28 วันนะคะ มือนี้ถือเป็นวันสิ้นเดือนแล้ว คุณพ่อคุณแม่คะเซียนส่องก็เลยต้องฟ้าวนำเสนอนะคะเดึกดื่นเที่ยงคืนปานใดนะคะ ติดธุระปานใดก็ต้องมานำเสนอแนวทางคุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันเนาะที่เด็ดก็คือนี่ละแนวทางของเซียนวาริชภูมินี่ละที่จริงตัวเลขเพิ่นเขานะคะแล้วบาดที่นี้นะคะเซียนส่องเพิ่งได้ตัวเลขแนวทางเพิ่นเมื่อวานนี้เองนะคะ เพิ่นคือปล่อยมาโค้งสุดท้ายเน้นมาให้พร้อมนะก็เลยได้สาแน่คุณพ่อคุณแม่ก่อนสิเบิ่งงวดใหม่ขอโชว์หลักฐานเก่าก่อนแน่จักหน่อยเนาะ นี่คืองวดก่อนนะคะ อย่าเพิ่งแคปหน้าจอนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะฟังเซียนส่องอธิบายสักนิดนึงนะคะ แนวทางเลขรัฐบาลไทยนะคะ ของเซียนวาริชภูมิงวดก่อนนะคะ 16 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ โตที่น่าสนใจนะคะ มีหลายตัวเลขเลยนะคะ แต่ที่แน่ๆ เลขจับคู่งวดเมื่อกี้ของเซียนวาริชบอกว่าเลขล่างนะคะ มี 05 35 75 95ว่าสั่นเลขล่างออก 50 นะคะ ผลปรากฏว่าแนวทางของเซียนวาริชภูมินะคะ เข้าล่างไปที่ 0550 นะคะ บาทที่นี่บ่แม่นแค่นั้น อยากให้คุณพ่อคุณแม่จับตามองนะคะบ่ว่าจะเป็นเลขมาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ มีไหมาซีโต 4 5 6 7ว่าสั่นงวดที่ผ่านมานะคะ เลขบนออก377เลขมาล้านเปอร์เซ็นต์ก็เข้า7นะคะและกะต่อมาคือเลขติดบนล่างนะคะเพิ่นให้มา147ว่าสั่นเลขบนออก377ก็เข้าไปที่บน จับตามองดีๆเด้อคุณพ่อคุณแม่เซียนส่องอยากให้ FC นะคะมองตรงนี้เลยเลขติดบนล่างนะคะแล้วก็เลขหลักหน่วย คือตั้งแต่นำเสนอมายังบ่ผ่านแม้แต่งวดเดียวนะคะหลักหน่วยแม่นๆนะคะก็คือเป็นบนบวกล่างอะไรมันอาจจะหลายตัวแน่แต่ก็เป็นประโยชน์ต่อ FC ที่มัก ไปได้เลขวิ่งแม่นๆมากนะคะอยากได้ตัวประกบวะเถาะ เลขล่างเลขหลักหน่วยแม่นๆของเซียนวาริชงวดเมื่อกี้ก็คือให้มาเลข0เลข3เลข4เลข7เข้าทั้งเลข0ทั้งเลข7นะคะเข้าทั้งบนทั้งล่างสำหรับหลักหน่วยเพราะฉะนั้นงวดนี้ ถ้าผู้ใดกำลังมองหาตัวประกบดีๆหลักหน่วยแม่นๆนะคะเซียนส่องอยากให้จับตามองของเซียนวาริชภูมินะคะ เบิ่งหลักฐานกันไปแล้วนะคะมาเบิ่งงวดใหม่เลยแล้วกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาค่ะคุณพ่อคุณแม่คะดึกดื่นเที่ยงคืนนะคะแต่คิดว่ามื้อนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่น่าจะเก่งกันคักเติบอยู่นะ <laughs> เป็นมื้อที่อาจจะนอนเด็กแน่นะคะกับมีบางคนนอนไวเนาะเพราะว่า เตรียมฝันเสี่ยงเลขว่าเถาะแต่ว่าบางคนก็ คิดหนักนะเอ้ยเอาตัวนี้มาประกบกับตัวใดตัวนี้ได้เลขวิ่งมาแม่นๆตัวเดียวสิเอาหลักหน่วยตัวใดมาใส่เนาะอย่างสินะคะก็เลยอยากให้ลองพิจารณานะคะแนวทางของเซียนวาริชภูมิอธิบายให้ฟังแล้วเมื่อกี้ เลขติดบนล่างแล้วก็หลักหน่วยแม่นๆนะคะแม่นอีหลี คือ เข้าบนล่างนี่ดูมากๆนะคะหลักหน่วยเพิ่นจะให้มาบางงวดก็มี4ตัวเนาะบางงวดก็มี5ตัวนะคะแต่ว่าบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ เบิ่งตัวเลขแนวทางเลยนะคะ สำหรับงวดมืออื่นนี่นะคะ1มีนาคม2568รัฐบาลไทยของเซียนวาริชภูมิค่ะ เบิ่งอันแรกก่อนนะคะที่เด็ดแรกก็คือเลขมาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะงวดนี้เลขบนเลขล่างนี่ต้องมีมาให้เห็นก็คือ มีเลข1เลข2เลข3เลข4ค่ะ เซียนวาริชนะคะเน้นไปที่เลข2และก็เลข4คือเด่นกว่าหมู่หั่นนะเนาะในส่วนมืออื่นนี่นะคะ บาทที่นี่ถัดมาบรรทัดที่2คุณพ่อคุณแม่นะคะสำหรับเลขติดบนล่างนะคะ2ตัวมา1ตัว2ตัวมา3ตัว3ตัวมา2ตัวเริ่มมั่วตัวแล้วนะคะลิ้นพันกันเด็กมันจะเป็นสีดอก <laughs> บ่แม่นนะคะ เอาไปเป็นตัวประกบก็ได้หรือจิเป็นตัวเด่นก็ได้ลองพิจารณาเบิ่งนะคะงวดนี้นะคะเลขติดบนล่างของเซียนวาริชมีเลข2เลข5แล้วก็เลข9ค่ะ บาทที่นี่ที่เด็ดคือบรรทัดที่3คุณพ่อคุณแม่คะสำหรับแนวทางหลักหน่วยแม่นๆนะคะเป็นบนบวกล่างก็จริงแต่บอกเลยว่ามาทั้งบนทั้งล่างกันดูมากๆนะคะบ่อยมากๆนะคะสำหรับงวดนี้1มีนาคม2568หลักหน่วยในงวดนี้ของเซียนวาริชนะคะมีเลข1ค่ะ เลข4เลข5เลข7เลข8ส่วนโตเซียนวาริชบอกว่าเด่นแห้งในหลักหน่วยเนี่ยคือเด่นไปที่เลข4แล้วก็เลข7ค่ะ สิเป็น4หยังคุณบอกคุณแม่สิเป็น7หยังดีอ้ายแต่ว่าเซียนซองมักเลข1บอกตามตรงโลดนะ <laughs> แต่ว่าจักสิเป็นโตใดนะคะกับว่าในฮูพอเลขมันยังบ่ออกเนาะ บัดที่นี่ถัดมานะคะมาเบิ่งเลขจับคู่ของเซียนวาริชที่จับมาให้ FC กันแล้วกัน ดูในส่วนจับคู่บนก่อนนะคะเซียนวาริชจับมาให้มีเลข14ค่ะ24 74 94กันไปที่84ค่ะ สำหรับ2ตัวบนนะคะเซียนวาริชเน้นไปที่เลข24และก็เลข74ค่ะ บาที่นี่เลขล่างเนาะจับคู่มาให้นะคะมีเลข17ค่ะ27 37 97โตกันนะคะกันไปที่57กับ07ค่ะ ถ้าสิบอกว่าเน้นเป็นพิเศษนี่ตัวใดเด่นที่สุดนะคะเซียนวาริชวงกลมมากคือเลข17และก็เลข27ค่ะ ตามนี้คุณพ่อคุณแม่สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยมืออื่นนี่นะคะของเซียนวาริชภูมิเนาะ ลองเอาไปพิจารณานะคะชอบก็จัดขัดก็ผ่านค่ะเซียนซองอธิบายให้ฟังแล้วว่าตัวใดควรจับตามองนะคะเลขติดบนล่างและก็เลขหลักหน่วยนะคะบอกเลยว่าแม่นมากนะคะใครที่มีเลขวิ่งเด็ดๆนะคะแม่นๆนะคะอยู่เม็ดเดียวตัวเดียวเนี่ยอยากหาตัวประกบว่าเถาะ อยากหาหลักหน่วยนะคะมาลองจับใส่เพื่อที่จะถือเลข2ตัวนะคะลองเอาหลักหน่วยของเซียนวาริชภูมิไปพิจารณาดูเพราะว่าตั้งแต่นำเสนอมานะคะหลักหน่วยเซียนวาริชยังบ่หลุดเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่คะ การันตีความปังนะคะการันตีความแม่นนะคะสำหรับหลักหน่วยของเซียนวาริชภูมิค่ะ แคปหน้าจอได้เลยนะคะ เอาลงที่บาทนี่ ยกโดนแล้วนะคะปวดแขนสันตัวบาทที่นี่เนาะสำหรับแนวทางของเซียนวาริชนะคะงวดเมื่อกี้เขา 0550 ล่างนะคะ ก็ลองดูนะคะ ไม่แน่นะคะ งวดนี้อาจจะกลับมาเดินอาจจะมาเข้าอีกนะคะ คุณพ่อคุณแม่ลองพิจารณาดูมักคู่ใดมักส่วนใดกะลองเลือกเบิ่งนะคะ จังใดหลังจากคลิปนี้อย่าฟ้าวนอนเด้อคุณพ่อคุณแม่ มื้อนี้ต้องกางตานะคะ อยู่เป็นหมู่เซียนส่องแน่ เพราะว่ายังเหลืออีก 2 คลิปที่เซียนส่องต้องนำเสนอหลังจากนี้ค่ะ บ่ว่าสิเป็นในส่วนโค้งสุดท้ายนะคะของเซียนเล็กอุบลค่ะ แล้วก็สรุปให้นะคะว่าเลขดับนะคะในงวดนี้บ่ว่าสิเป็นเลขดับตรงล่างพ่อเมืองกาญ แล้วก็เลขดับบนล่างพ่อร้อยเอ็ด สิสรุปให้เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เรียกร้องกันมาหลายนะคะ หาบ่เจอหาบ่พ้อว่าซั่น พ่อเมืองกาญนี่ก็บ่เห็น บางคนบอกไปคอมเมนต์ใต้คลิปของพ่อร้อยเอ็ด ดับล่างนะคะ ดับบนอยู่ไส ดับบนอยู่ไส หาบ่เจอว่าซั่น เอา เดี๋ยวเซียนส่องจะสรุปให้ฟังแล้วกันว่างวดนี้นะคะ ดับบนดับล่างพ่อร้อยเอ็ดเนาะ แล้วก็พ่อเมืองกาญมีตัวใดแน่นะคะ ฝากติดตามคอยอยู่เป็นกำลังใจให้กัน ถ้าบ่มีไผเบิ่งนะคะ เซียนส่องก็สิหนีไปนอนคือกัน คุณพ่อคุณแม่คะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ถ้าผู้ใดอยากเบิ่งคลิปต่อไป ให้พิมพ์คำว่าต่อว่าซั่น ถ้าผู้ใดฟังจนฮอดท้ายคลิปนี้ต้องพิมพ์นะคะ ถ้าเกิดมีคอมเมนต์หลายแสดงว่าคุณพ่อคุณแม่เบิ่งคลิปจนจบ นี่ แผนการชั่วร้ายของเซียนส่อง <laughs> สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปพ้อกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ